ตบมือหนึ่งครั้ง
หนึ่งสอง
สองครั้ง
หนึ่งสองสาม
ตบมือสามครั้ง
หนึ่งสองสาม
ทั้งหมดยืน เดี๋ยวนะคนข้างหน้าเดินมาข้างหน้าหนึ่งก้าว เดินคนข้างหลังถอยไปข้างหลังนะคะหลังเก้าอี้ของลูกหนึ่งก้าวนะหนึ่งก้าวหมายความว่าหนึ่งก้าว โอเคให้เก้าอี้อยู่ข้างหน้าเรานะคะไม่ต้องดูเก้าอี้ไปดู เอาเพลงนะคะ ย้ายกันเกินลูกเดี๋ยวกางแขนซ้ายกางแขนซ้ายกางแขนซ้ายแล้วกางแขนขวากระโดดข้างหน้าเร็วจังทันใด หุบแขนซ้ายในแขนซ้ายของเรียนนะลูกแขนซ้ายข้างเดียวก่อนแขนซ้ายข้างนี้
ข้างนี้
หุบแขนซ้ายแล้วหุบแขนขวากระโดดถอยกลับมาที่เดิมก้าวเท้าซ้ายไหนเท้าซ้ายก้าวเท้าซ้ายแล้ว ก้าวเท้าขวา ยืนตัวตรงแล้วฟังอีกทีว่าเราจะทำอะไร
อีกทีว่าเราจะทำอะไร
เราทำอะไรนั่งลงค่ะเก่งมากค่ะ ตบมือตัวเอง ค่ะวันนี้นะคะคุณครู จะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ว่าเราเรียนไปแล้วหลายหลายครั้งนะคะแต่ว่ามีบางคนที่ยังจำจำนวนไม่ได้จำตัวเลขยังไม่ได้เลยนะคะ
ครูคะผมไม่เล่นจรวดแล้ว ครูคะ
วันนี้นะคะเราจะเล่นเกมกันให้นักเรียนออกมาหยิบภาพตามคำสั่งของคุณครูนะคะตกลงไหมคะ
ครู ด้วย
ตกลงไหมคะ หยิบภาพตามคำสั่งของคุณครูตกลงไหมคะ
แก้
โอเค เอาคุณครูอย่าเลือกใครดีเนาะออกมาคนแรก
ให้ผม
เดี๋ยวเลือกคนที่ว่าไม่ดื้อไม่ซนดีกว่าใครดีเนาะอ้าวพี่มิกดีไหม
วันได้แล้ว
พี่มิกออกมาเลยครับมาเลย
ครูครับจะไม่ให้ผมนะ
ครับครับดูก่อนดูก่อนนะคะ
แต่นี่ใคร นี่ใครนี่ใคร
ทีละคนค่ะทีละคนไม่คุยนะคะ
ไอ้หลอกไอ้หลอกค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะให้น้องมิกหยิบผลไม้ที่เราชอบนะคะผลไม้ในนี้วันนี้คุณครูพามาหลายชนิดเยอะแยะเลยนะคะ
อู้ น่ากินจัง
โอ้มีมะม่วงก็มี
มีเลย
แอปเปิ้ลก็มีสับปะรดก็มีนะคะทุเรียนก็มีส้มก็มีนักเรียนชอบอะไรนักเรียนหยิบได้เลยนะคะอ้าวคุณครู
ครูครับ พวกครูพามาผมอยากกินทั้งหมดเลย
จะให้น้องมิก
ผมน้ำลายแตก
หยิบผลไม้ที่น้องมิกชอบจำนวน3ผลค่ะ น้องมิกชอบอะไรครับ3ผลลูก
สตรอเบอรี่
โอ้น้องมิกชอบอะไรครับให้เพื่อนดูหน่อย
สตรอเบอรี่
โอ้ สตรอเบอรี่ผลนี้มีสีอะไรคะ
สีแดงสีเขียว
คุณครูให้น้องมิกหยิบกี่ผลคะลูก ครับ
เอาสามผล
จำได้ไหมคุณครูให้น้องมิกหยิบกี่ผลเมื่อกี้
สามผล
3ผลหยิบขึ้นมา3ผลลูกวางไปเลยโอเค
สามผล ครูครับผมขอเจ็ดอันนะ
<laughs>
ผมขอเจ็ดอัน
ลูกเอา น้องมิกดูครบหรือยังครับน้องมิกครับ
ครบแล้ว
ครบหรือยังครับ น้องมิกนับให้คุณครูก่อนลูก
ไม่มันชัดสิ
นี่น้องมิกนับคุณครู ให้นักเรียนฟังดังๆลูก
หนึ่งสองสาม
คุณครูบอกแล้วว่าเวลานับนะปากกับมือกับปากกับไม้ที่เราชี้ต้องพร้อมกันหนึ่ง
สอง
สองสามไม่ใช่ว่าหนึ่ง
สาม โอเคก่อนเลยนี่ก่อนนี่
สอง ไปไหมนะคะนักเรียนจะต้องฝึกนับ ปากกับมือพร้อมๆกันนะคะตัวที่แทนจำนวนสามหาเลยค่ะตัวเลขตัวไหนคะแทนจำนวนสามคะลูก ตัวไหนคะโอเคค่ะถูกไหมคะ ถูกไหมคะนักเรียนถูกไหมลูกถูกไหมคะแปะเลยลูกถึงไหมคะ โอเค ถูกไหมคะนักเรียน ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ คนต่อไป เดี๋ยวแรกคุณครูจะดูก่อนพี่ปิ่นนั่งเรียบร้อยพี่ปิ่น วันนี้คุณครูจะปิ่นหยิบชั่ว เอาไว้ยากเลยนะดูว่าปิ่นหยิบได้ไหมนะ โอ้ปิ่นหยิบผลไม้ที่น้องปิ่นชอบให้คุณครูจำนวน6ผลค่ะ ปิ่นชอบอะไรคะโอ้ปิ่นชอบอะไรนะคะ
มามัว
มะอะไรคะมะม่วงนะคะปิ่นวางให้ลูก มะม่วงนะคะดูนะคะว่าน้องปิ่นหยิบถูกไหมนะลูกคนอื่นไม่เล่นค่ะดูเพื่อนด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนออกมาหยิบนะลูก ดูนะว่าเท่าไหร่แล้วนะปิ่นนับให้ดีนะ สาม เท่าไหร่แล้วคะ
ครูครับเบิร์ดเล่นกับพี่ครับ
ไหนอีกลูก ปิ่นขึ้นมาค่ะ เท่าไหร่แล้วคะ คุณครูหยิบเท่าไหร่คะ หยิบเท่าไหร่ลูกหยิบหกไหนมีอีกไหมลูกมีอีกไหมมะม่วงมีอีกไหม นี่ไงเจอแล้ว น้องปิ่นนับดูสิคะครบหรือยังคะ6
หนึ่ง
2 3
สามสี่ห้าหก
หาตัวเลขเลยค่ะตัวเลขตัวไหนที่แทนจำนวน6คะ ทางด้านโน้นก็มีทางด้านนี้ก็มีลูกหาดูสิเพื่อนๆดูด้วยนะลูกนะ
ไม่มี
เห็นตัวไหนลูกตัวไหนลูก โอเคค่ะไหนตัวไหนคะ
พ่อกับ
ตัวไหนคะ ตัวไหนลูก
ผมสิให้ผมสิให้ผมให้ผม
ตัวไหนคะใช่ไหมคะลูก ใช่ไหมคะ
ผมไม่ได้
ตัวนี้เลข6ไหมลูก
แล้ว
โอเคเท่าไหร่แล้ว3ช่วยเพื่อนนับก็ได้ค่ะช่วยเพื่อนนับก็ได้
เดี๋ยวเพื่อนช่วยนะ สี่
ค่ะ
ห้า หก เจ็ด
ครูหยิบกี่ผลนะเดี๋ยวคุณครูหยิบกี่ผลคะ
ห้า
หยิบจำนวน5พ่อหยิบ5ครบหรือยังคะนับดู
หนึ่งสองสาม
2
สี่ ห้า
ครบยังคะ
หก
ครบแล้วตัวไหน
ให้ผมให้ผมให้ผม
คราวนี้มาหาจำนวนที่แทน
ให้ผม
จำนวน5 คะลูกตัวไหนคะ
ครูครับผมนั่งเรียบร้อยแล้ว
ตัวไหนจำนวน 5 คะลูก
นั่งเรียบร้อยแล้ว
จำนวน
ตั้งได้เลย
5 ใช่ไหมคะใช่ไหมลูกใช่ไหมคะตัวนี้ใช่ไหมลูกโอ้
ใช่ ค่ะ
ใช่ครับ ถูกต้องไหมเอ่ยถูกต้องไหมคะโอเค ตบมือค่ะ
ให้ผม
ต่อไปใครเอ่ยใครเอ่ย
ให้ผมนั่งเรียบร้อย
ผมนั่งเรียบร้อยเหรอผมนั่งเรียบร้อยผมมาเลยครับ
ผมไม่เรียกผมไม่เรียกดีกว่า
เดี๋ยวนิวคนที่สองต่อไปนะครับน้องอ้วนค่ะน้องอ้วนมาก่อน
วัน
เอานิวเตรียมตัวนะครับ
อันนี้ดีกว่า
เย้คุณครูจะหยิบเท่าไหร่ล่ะของน้องให้หยิบ อ้วนให้หยิบสองพอ หยิบสองหยิบสองอ้วนชอบน้องชอบอะไรอ้วนน้องอ้วนชอบอะไรลูก อะไรนะคะเนี่ยอะไรลูก
ทุเรียน
ทุเรียนใครชอบกินทุเรียนคะยกมือ ทุเรียนกินเปลือก
ไม่ได้
กินอะไรคะกินข้างใน
กินเปลือกไม่ได้
กินข้างในใช่ไหมคะ
แต่เดี๋ยวมันต้องกินที่มันขาวขาว
อ้วน เอาวางหยิบสองนะคะทุเรียนสองผลให้คุณครูค่ะ
อันตัวนั้นอะไร
หยิบสองผลให้คุณครู
อันตัว
โอเค ครบไปยังคะจำนวนสอง ครบไปยังคะ
เลขสอง
ครบแล้วไหนเลขสองนะลูกเลขสอง
เลขตัวเลขสอง
โอ้อยู่ข้างบนนี้คนถึงไหม มา เอานึกเอ่ยวางเอ่ย
ไอ้วัน
ถูกไหมคะ ตบมือให้อ้วนค่ะตบมือ ต่อไปคุณครูบอกว่าใครจะออกมาคะน้องนิวครับผมเห็นไหมน้องนิวนั่งเรียบร้อยน้องนิวไม่ดื้อ
เมื่อกี้ผมบอกน้องนิว
นะคะ ครับ
แต่เดี๋ยวให้ไอได้ไหมไอนั่งเรียบร้อย
น้องนิวหยิบให้คุณครู
คุณพ่อคะแต่เดี๋ยวให้ไอนะไอนั่งเรียบร้อย
ผลไม้ที่ชอบหนึ่งผลพอ น้องนิวหนึ่งผลพอแค่หนึ่ง ผลน้องนิวชอบอะไรครับ
โอ้ย
น้องนิวชอบอะไรลูก
อยากแข่งหนู
ให้เพื่อนๆดูหน่อยน้องนิวชอบอะไรครับชอบอะไรคะ
ส้ม
ส้มมีจำนวนเท่าไหร่นี่ส้มสีอะไรก็ลูกเนี่ยส้มสีอะไร
สองอันนั้น
คุณครูให้นิวหยิบ
หนูชอบกินแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่มะม่วงส้มอันนี้ให้นิวสองอันนี้นิวสองอัน
ส้มจำนวน หนึ่งผลนะคะ เอาเพื่อนดูยินหยิบถูกไหม
ไม่นิวสองอัน
ยินหยิบถูกไหมเอาเพื่อนดู
มองนี่ พูดว่าพูดว่าคนเดียวทำไมเล่นอย่างนี้
เท่าไหร่ครับ
สองหนึ่ง
เท่าไหร่ครับครับครบไปยังคะหนึ่ง
เลขหนึ่งอยู่บนนั้น
ครบไปยังครับหนึ่ง
ครบแล้ว
ครบแล้วหยิบต้นไหน
เลขหนึ่งอยู่บนนู้น
จำนวนเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งครับโอ้หยิบมาเลยครับหยิบมาเลย เอาวางถูกไหมครับ
ถูก
ตบมือให้น้องนิวหน่อยครับน้องนิวเก่งมากครับต่อไป ผู้หญิงมั่งผู้หญิงมั่ง เอาน้อง
ไอ้
ใครดีไอเหรอไอมาลูกมาไอมา
น้องไอ้
คราวนี้คุณครูให้น้องไอหยิบให้คุณครู หยิบผลไม้ที่น้องไอชอบนะคะผลไม้อะไรก็ได้สักหกผลค่ะลูก
คนได้กับหนูเลยอ่ะ
หกผลเหรอถ้าของหนูเอาไม่เอาดีกว่านะเอาสักเท่าไหร่ดี
ที่คน
เอาสักเท่าไหร่
ที่คน
เอาหกผลนั่นแหละนะคะคุณครูบอกว่าหยิบหกผลนะคะเท่ากันไม่เป็นไรค่ะเท่ากัน เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ
ใช่
นักเรียนดูนะลูกนักเรียนดูนะคะ ดูนักเรียนดูผลไม้เหมือนกันไหมลูก
มัน
ผลไม้เหมือนกันไหมคะ
ไม่
นักเรียนดูนี่เหมือนกันไหม แสดงว่าน้องไอซ์ชอบผลไม้สองแบบใช่ไหมคะสองชนิดใช่ไหมคะอันนี้อะไรลูกรู้ไหมตัวนี้ บ้านเราเขาเรียกว่าชมพู่แต่จริงๆแล้วถ้าภาษากลางเขาเรียกว่าฝรั่งนะคะเคยกินไหมคะ ฝรั่งนะคะแต่ส่วนตัวนี้ก็คือส่วนผลไม้ชนิดนี้ก็คืออะไรคะ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเป็นสีอะไรคะสีเขียวภาษาอังกฤษว่าไงคะ green ภาษาอังกฤษ green นะคะ แอปเปิ้ล
เนี่ยนั่นอ่ะ
จำนวนเท่าไหร่คะอ๋อนับค่ะเพื่อนเพื่อนนับลูก
แอปเปิ้ลแดงด้วยแดง
เพื่อนเพื่อนนับค่ะหนึ่งหนึ่งสอง
สาม
สี่
ห้า
ห้า หกครบไปยังคะหกครบไปยังคะ
ครบแล้วเอาเลขเก้ามากับหัวเป็น้เลข
ครบแล ว น่ะนั่งเลยค่ะอ้าวเดี๋ยว
เอาไว้เป็นเลขหกนู่น
ไหนหาหกก่อนหาเลขหกก่อนหาเลขหกก่อนลูกตัวไหนเลขหกเอ่ยหาดูดี ตัวไหนคะใช่ไหมคะ
ใช่
ถูกต้องไหมเอ่ยตบมือให้คนเก่งค่ะ
ไอ้ เอาเลย
ต่อไป
จ้าจอเลยนี่จ้าจอเลยจ้าจอ
ต่อไปหาคนเก่งอีกคนหนึ่ง
จ้า จอเลยเมื่อกี้ครูครับเมื่อกี้ผมนั่งแบบนี้ผมฉาบยกล้อเลย
หาคนเก่งอีกคนหนึ่ง อะไรนะคะ
ฉาบยกล้อผมนั่งแบบนี้ผมฉาบยกล้อเลย
อ๋อ นั่งดีๆลูกเพราะว่าเก้าอี้มีกี่ขาคะ
สี่
เก้าอี้เรามีกี่ขาเก้าอี้มีกี่ขาต้องนั่งสี่ขาถ้าเรานั่งสองขามีโอกาส
หนึ่งขา ไป
อะไรคะหงายหลังเลยนะคะล้มลงหัวแตกไม่ได้นะคะอันตรายอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะคะเพราะฉะนั้นหนูต้องระมัดระวังนะคะในการนั่ง
ลง แล้วแบบ เหมือนรถเหลือชีวิต ครูครับแบบนี้รถมอเตอร์ไซค์อ่ะ ครูครับถ้าเป็นรถแข่งอ่ะ
ครับผม
รถแข่งมันทำได้
อะไรนะ
ครูครับรถแข่งมันทำยกล้อได้
อ๋อ ตอนนั้นเขามีความสามารถลูกแต่เรายังเป็นเด็กเราทำไม่ได้นะคะ
ถ้าเราโตๆเราทำได้
โตโตก็อาจจะทำไม่ได้ถ้าเราไม่มีความสามารถถ้าเราไม่เข้มแข็งพอนะคะ
ถ้า เขาโทรบอกว่า คนเลิกไปชิงดอกได้ใช่ไหม
ครับ
ตั้งตัวแล้วจะแต่วิญญาณออกเลย วิญญาณในตัว
โอเคค่ะเดี๋ยวค่อยมาพูดกันนะคะเรื่องวิญญาณนะคะ
อุ้ยไม่เอาอ่ะกลัว
ต่อไปค่ะ ค่อยมาพูดกันอย่าพูดกันดีกว่านะคะอ้าวคราวนี้ตัวสุดท้าย
แรงไม่ได้ อยากเก่ง
คุณครูจะให้ใครมาหยิบดีเนาะอ้าวน้องปันปันหนึ่งดีกว่าปันปันหนึ่งหยิบให้คุณครู
ซาโนซาโน ปันหนึ่งยังไม่ได้เลย
ผลไม้ที่ชอบนะคะผสมกันก็ได้นะลูกนะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นชนิดเดียวกันนะคะเอา10 ผลลูกหยิบให้คุณครู10 ผลลูก ดูว่าน้องปันปันหยิบครบไหมนะคะ10 ผลนะคะ ดูนะคะ ผสมกันได้นะลูกผสมกันได้นะคะเราไม่ใช่กินผลไม้ชนิดเดียวใช่ไหมคะเรากินได้หลายชนิดใช่ไหม นี่ก็เหมือนกันนะคะสามารถกินได้หลายชนิดเอาหยิบชนิดไหนก็ไลูกหยิบขึ้นมาครับให้ครบ10ผลนะคะ
ถ้าผมโตขึ้นผมอยากเป็นคนรถแข็ง รถแข็ง
ดูมีตังค่ะดู
แข็งด้วย
ดู
ตังครับดูมีตัง
ดูมีตังดูมีตังดูมีตัง
มีตัง
เดี๋ยวคุณครูจะให้มีตังออกมาอีก
หนึ่งไม่ใช่มีตัง
เพราะคุณครูให้มีตังดูเพราะว่ามีตังไม่ดู
สองรอบเลย
ครบยังคะ
ผมด้วย
นับอีกทีนึงลูกครบยัง นับแล้วดูที่หนึ่งสอง
เมื่อกี้
ครบยังคะ ยังไม่ครบเอาอย่างอื่นมาใส่ได้ลูกกินอย่างอื่นได้ใส่อย่างอื่นได้มันครบนะคะ เอาอะไรอีกคะลูกไม่เหมือนกันก็ได้ หนูนับใหม่สิคะ หนึ่ง ครบไหมคะ ครบตัวไหนจำนวนไหนเขียนจำนวนไหนที่ว่าแทนจำนวน10คะเขาเรียกตัวไหนคะลูกตัวนี้ใช่ไหมคะ ตัวนี้ใช่ไหมลูกแทนจำนวน10เอาตัดเลยค่ะได้เลยค่ะลูก ไม่ต้องปันปัน ทำได้นะคะน้องปันปันเก่งไหมคะ ตบมือให้ปันปันหน่อยค่ะดังๆตบดังๆลูก
ให้เป็นสองมั่ง
ใครอยากลองมาอีก ใครอยากลองมาอีก ผม ไม่เอาแล้ว10เอาแค่7ก็พอ7ก็พอใครเอ่ยเป็นคนจะเอา7
โอ้ยโฟนนั่งโฟนยังไม่ได้
เฟิร์สแล้วเฟิร์สครับเฟิร์สได้ทุกคนนะคะได้ทุกคนนะเอาเฟิร์ส7นะครับ7
กับเฟิร์นยังไม่ได้เลย
ผสมได้ลูกผสมได้นะคะผลไม้ชนิดไหนก็ได้ลูกผสมได้เลยนะลูกนะ เราสามารถกินได้หลายชนิดผลไม้มีประโยชน์ไหมลูก
แอปเปิ้ล
ผลไม้ทุกชนิดมีประโยชน์นะคะได้ลูกได้แอปเปิลอะไรคะแอปเปิลสีอะไรคะลูก
สีแดง
แอปเปิลสีอะไรครับ
สีแดงเรียกว่าแดง
สีแดง เอา red red ใช่ไหมคะ
ใช่
นั่งเรียบร้อยนะคะ
อยากสี
นั่งเรียบร้อยค่ะ
Yellow สี
ค่ะดีๆลูกดีๆใช่ครับไม่เหมือนกันก็ได้ลูกหยิบมาเลยค่ะตรงนี้ได้เลยลูกได้เลยได้ทั้งหมดเลยนะคะผสมกันได้ลูก
ส้มบอกว่า
ผลไม้กินได้หลายชนิดค่ะกินได้ทุกชนิดเลยนะคะ เราชอบชนิดไหนได้เลยค่ะ ครบยังคะ7แล้วครับ7ครบ7แล้วยังนับดูดิลูกนับดู1 2 3หมดไหม 5ครบยังคะ 6 ไหมครับ เท่าไหร่คะนับดูสิคะเอาเพื่อนเพื่อนช่วยนับลูกเพื่อนเพื่อนช่วยนับค่ะ1 2 3 4 5 6ครบไปยังครับ ครบแล้ว ตัวไหนแทนจำนวน7ครับ ตัวไหนแทนลูกวางเลย เพื่อนเพื่อนดูค่ะคราวนี้ถูกไหมคะ
ถู
ถูกไหมครับ
ก
มีหางเสียงด้วยแล้วถูกไหมครับ
ถูก
ถูกครับนับให้คุณครูดูสิขอบคุณมากเลย
หนึ่ ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
น้องเฟิร์สชอบผลไม้หลายชนิดน้องเฟิร์สชอบผลไม้อะไรบ้างดูสินี่อะไรคะ แอปเปิ้ลสีอะไรคะลูก
สีแดงเรียกว่า
สีแดงภาษาอังกฤษว่าไงคะ
red
อะไรนะ
red
red ต่อไปตอนนี้ก็เป็นแอปเปิ้ลนี่อะไรคะ
red
สตรอเบอรี่ตัวนี้อะไรคะ
red ส้ม
ส้มส้มสีอะไรคะ ส้มสีอะไรคะลูก
ม่วง
ส้มสีอะไรคะเนี่ยสีส้มหรือสีแสดนะคะสีส้มหรือสีแสดเนี่ยภาษาอังกฤษว่ายังไงนะลูก
ส้ม ส้ม Red
อ๋อ
orange orange orange
อะไรนะคะ orange นะคะต่อไป ชอบทุเรียนชอบทุเรียนนะคะชอบทุเรียนใครชอบทุเรียนแบบ
ไป
ชอบทุเรียนนะคะ ต่อไปแล้วก็ชอบสับปะรดด้วยนะคะชอบสับปะรดด้วยแล้วก็ชอบ เนี่ยค่ะสตรอเบอรี่นะคะชอบเยอะแยะเลย